ทำอย่างไรให้ใจไม่เหนื่อยล้ากับการทำงาน เชื่อว่าหลายคนที่กำลังฟังอยู่ อาจกำลังเผชิญกับความเหนื่อยล้าในที่ทำงาน ไม่ว่าจะเป็นงานที่กดดัน เจ้านายที่คาดหวังสูง เพื่อนร่วมงานที่เข้ากันไม่ง่าย จนบางครั้งเราอาจถามตัวเองว่า ทำไมชีวิตการทำงานถึงเหนื่อยใจขนาดนี้นะ ลองมองการทำงานผ่านมุมของธรรมะ ว่าเราจะนำหลักธรรมะมาช่วยให้ใจเราสบายขึ้นได้อย่างไรบ้าง เข้าใจธรรมชาติของงานและผู้คน พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าสังขารทั้งหลายไม่เที่ยง สิ่งนี้นำมาใช้กับงานได้ตรงเลย งานไม่มีวันเสร็จสมบูรณ์ตลอดไป เพราะพองานเก่าเสร็จก็จะมีงานใหม่เข้ามาเสมอ เช่นเดียวกับผู้คนรอบตัวเรา แต่ละคนก็มีอารมณ์ ความคิด และมุมมองที่ไม่เหมือนกัน ถ้าเราเข้าใจตรงนี้ใจเราจะไม่คาดหวังเกินไปว่าเมื่อไหร่คนรอบตัวจะเป็นอย่างที่เราต้องการ แต่เราจะเรียนรู้ที่จะทำงานไปตามหน้าที่และอยู่ร่วมกับผู้คนตามธรรมชาติที่เป็น ทำงานด้วยสติ หลายครั้งที่เรารู้สึกเหนื่อยล้า ไม่ใช่เพราะงานเยอะเพียงอย่างเดียว แต่เพราะใจเราเผลอหลุดไปคิดเรื่องอื่นอยู่ตลอดเวลา เช่น ทำงานไป แต่ก็คิดกังวลเรื่องอนาคต กลัวว่าจะไม่ทัน หรือคิดย้อนเรื่องที่ผิดพลาดในอดีต การฝึกสติจะช่วยได้มาก เช่น เวลาพิมพ์งานก็รู้ว่ากำลังพิมพ์ เวลาประชุมก็ฟังอย่างตั้งใจ เวลาตอบอีเมลก็จดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นจริงๆ เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน ความกังวลที่เป็นตัวถ่วงพลังใจ ก็จะน้อยลง ปรับมุมมองงานที่ทำ หลายครั้งความเหนื่อยใจเกิดจากการที่เรามองงานว่าเป็นภาระที่กดทับเราอยู่ แต่ถ้าเราลองมองใหม่ว่างานคือโอกาสในการสร้างคุณค่าให้ตัวเองและผู้อื่น ใจเราจะเบาขึ้น ทำงานหาเงินเพื่อดูแลครอบครัว ใจจะเต็มไปด้วยความรัก ทำงานเพื่อเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ใจจะเต็มไปด้วยความก้าวหน้า ทำงานเพื่อให้เกิดประโยชน์แก่สังคม ใจจะเต็มไปด้วยความภูมิใจ เมื่อเราเห็นคุณค่างานจะไม่ใช่สิ่งที่ทำให้เหนื่อยล้า แต่จะกลายเป็นพื้นที่ฝึกใจให้แข็งแรงขึ้นทุกวัน ใช้หลักเมตตาในที่ทำงาน ความเหนื่อยใจส่วนใหญ่มักไม่ใช่มาจากเนื้องาน แต่มาจากคน เช่น การสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน การนินทา หรือความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆ ถ้าเราฝึกใช้เมตตามองเพื่อนร่วมงานว่าเขาก็มีความทุกข์และความกดดันไม่ต่างจากเรา ใจเราจะอ่อนโยนขึ้น พูดจากันง่ายขึ้น และบรรยากาศการทำงานก็จะผ่อนคลายกว่าเดิมมาก ปล่อยวางงานเมื่อหมดเวลา ปัญหาของคนยุคนี้คือทำงานเสร็จแล้วยังแบกงานกลับมาคิดที่บ้าน ไม่ว่าจะเป็นความกังวลว่างานจะผิดพลาด หรือความกลัวว่าจะโดนตำหนิ ผลคือร่างกายพักผ่อนแต่ใจไม่เคยได้หยุดจริงๆ ธรรมสอนให้เราเห็นว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้ว ก็เป็นเพียงอดีต สิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็ยังไม่ใช่ปัจจุบัน ดังนั้นเมื่อหมดเวลางานแล้วให้ฝึกวางงานไว้ที่โต๊ะจริงๆ แล้วใช้เวลาให้กับครอบครัวร่างกายและใจของเราเอง เติมพลังใจด้วยการเจริญสติ เราสามารถฝึกได้ง่ายๆระหว่างวัน โดยไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิยาวๆเสมอไป เช่น ก่อนเริ่มงานหายใจลึกๆสามครั้ง เพื่อเตือนใจให้เริ่มอย่างมีสติ เวลารู้สึกเครียดให้หยุดสักครู่ วางมือจากคีย์บอร์ด สูดลมหายใจลึกๆ เดินไปห้องน้ำก็รู้สึกตัวว่ากำลังเดินกำลังก้าว การเจริญสติเล็กๆน้อยๆแบบนี้ จะช่วยลดความฟุ้งซ่าน และทำให้ใจเรามีพลังมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด การทำงานไม่ว่าจะงานเล็กหรืองานใหญ่ ย่อมมีทั้งความเหนื่อยกายและเหนื่อยใจ แต่ถ้าเรานำหลักธรรมะมาใช้เช่น เข้าใจธรรมชาติของงาน ทำงานด้วยสติ มองเห็นคุณค่า ใช้เมตตาฝึกปล่อยวาง และเติมพลังใจด้วยสติในชีวิตประจำวัน เราจะค้นพบว่าถึงแม้งานจะยังเยอะเหมือนเดิม แต่ใจเราไม่เหนื่อยล้าเหมือนเดิมอีกต่อไป